สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ต้อนรับเข้าสู่รายการ SUZUKI THE KOP END นะครับสนทนาภาษาเด็กหงส์วันนี้น้องเจมมาแล้วครับ
ครับผม เจอกันแมตช์สำคัญนะครับอ่า
<laughs>
ลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
โอ้โห
สนับสนุนโดย Suzuki Super Platinum Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
Super big match
ใช่
บางคนบอกว่านี่คือเกมตัดสินแชมป์บางคนบอกว่าไม่ใช่มันยังมีอีกหลายเกมที่ต้องลุ้นกันต่อแล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญคืออาร์เซนอล
อืม อืม ครับ ใช่ครับ
ซึ่งอาร์เซนอลเล่นไปแล้วนะครับ
อืม
กับเบรนท์ฟอร์ด
ใช่
เมื่อคืนวันเสาร์
ไม่รู้ว่าจะสามคะแนนหรือเปล่านะอืม
อ่ะ ไม่เป็นไรสำหรับแฟนสองทีมเนี้ยโฟกัสที่เกมนี้เลย
ใช่ครับ
ถ้าลิเวอร์พูลจะเป็นจ่าฝูงต่อไปเกมนี้ชนะไว้ก่อน
อืม ใช่อืม
ชนะไว้ก่อนการันตีการเป็นจ่าฝูงและถ้าชนะได้นะเจมส์โอกาสในการเป็นแชมป์มันมัน
ครับ ก็เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นเยอะเลยล่ะเยอะเลยแต่ถ้าเกิดสะดุดเสมอก็ยังไม่เสียหายมากนักแต่ถ้าแพ้
อืมอืม ครับ อืม
อันเนี้ยเสียหายเลยเสียหายเลย
หนัก อืมครับ
แล้วก็พูดถึงผลงานฟอร์มการเล่นของสองทีมณตอนนี้
อืม
ต้องบอกว่าก้ำกึ่งสูสีมากก่อนลงเล่นลิเวอร์พูลมีหกสิบสาม
ใช่ อืม
ซิตี้มีหกสิบสอง
ใช่
ห่างกันแต้มเดียวเจม
ยี่สิบเจ็ดนัดนะครับ
แล้วฟอร์มการเล่นผลงานอะไรเงี้ยมันก็ยอดเยี่ยมทั้งคู่นะเจม
ใช่ครับ อืม
ใช่ไหม
ก็ถือว่าเป็นเกมที่มันทุกอย่างมันใกล้เคียงสูสีกันอย่างมากนะครับ
อืม
อาจจะเอ่อเป็นเพราะว่าเล่นที่ Anfield ด้วย คือด้วยด้วยศักยภาพความสมบูรณ์ของทีมอ่ะเอาว่ากันตามตรงซิตี้จะดูดีกว่านะครับแต่พอมาเล่นใน
อ่า อ่า
Anfield เนี่ยลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็ได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ดูแบบก้ำกึ่งกันมาก
คือไม่ว่าลิเวอร์พูลจะอยู่ในสภาพไหนนะซิตี้ชนะลิเวอร์พูลยากมากที่ Anfield
อืม ใช่ใช่
มีชนะอยู่ขาดลอย สี่หนึ่ง อยู่ปีหนึ่งอะเจม
อืม ใช่ครับ
ที่พ่อหมีเราออกลูกเหวอ <laughs> เท้าเช่นนะ
เท้าเย็นเท้าเย็น เท้าเย็น
จะบิวอัพเตะเขาเฉยเลยใช่เจม
<laughs> เท้าใช่
เกมนั้นแพ้สี่หนึ่งเลย
อันนั้นอันนั้นเละเทะเลย
อุตส่าห์มา หนึ่งหนึ่ง ไปแล้วนะหนึ่งหนึ่งแล้วก็มาโดนสี่หนึ่งอ่ะนอกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ลิเวอร์พูลก็จะทำได้ดีนะ
ใช่ใช่ อืม ครับ ใช่
ไม่เสมอก็ชนะ
ใช่ครับ
ซีซั่นที่แล้วเนี่ยเล่นในสภาพและฟอร์มที่เป็นรอง
อืม อืม
ก็ยังชนะ หนึ่งศูนย์ โมซาลาห์ใช่ไหมเจม
ใช่ ใช่ครับผมอืม
ที่เปิดยาวมาจากพ่อหมีเนี่ยใช่ไหม
อืม
เออแล้วโมซาลาห์ก็พลิกหนีชอการเซโร่อะหลุดเข้าไปยิงใช่ไหม
ใช่ครับใช่
หนึ่งศูนย์อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้อ่าแฟนลิเวอร์พูลก็
อุ่นใจนะ
ก็มองมุมนี้ก็ได้ว่าเล่นในบ้านอ่ะ
อุ่นใจประมาณนึงอุ่นใจประมาณนึงอืม
ไม่ค่อยแพ้แมนซิตี้แต่แมนซิตี้ตอนนี้เขามาแล้วเจม
ใช่
ผลการแข่งขันมันได้ไง
โหดมากนะ โหดมากนะซิตี้เนี่ย
ก็จะมีหลุดไม่ชนะก็คือวันที่เสมอเชลซีอะเจม
เสมอเชลซีสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หนึ่งหนึ่ง
นอกนั้นนี่เขาชนะหมดเลยนะ
ครับ คือแพ้หนล่าสุดเดี๋ยวผมเลื่อนดูก่อนนะ
นู่นเนี่ยก่อนที่เขาไปฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอ่ะ
<laughs> ใช่ โอ้โห นะแล้วมีสะดุดเสมอก่อนหน้านี้ก็คือเสมอกับพาเลซสองสองแค่นั้นเอง
นั่นแหละก่อนไปฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอะที่มันช่วงที่มันยังสะดุดอยู่ไง
อืม อืม เป๋ๆอยู่อ่ะหลังจากนั้นก็ขู่โหดโหดสุดๆอืม
อ่า แต่ว่าเกแต่ว่าซีซั่นเนี้ยแมนซิตี้เนี่ยแพ้เกมเยือนในเกมใหญ่เนี่ย
อืม
ถ้าพี่จำผิดสองเกมนะ
ครับ
แพ้อาร์เซนอลหนึ่งศูนย์เนี่ยที่มาร์ติเนลลี่ยิงฉลับเข้าอ่ะ
อืม ใช่ครับใช่
แล้วก็แพ้วิลล่า
อืมใช่
ใช่ป่ะ
อืม
ศูนย์หนึ่ง
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะแพ้ลิเวอร์พูลอีกก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ <laughs> ใช่ไหม
<laughs> ก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะมันเคยแพ้กันมา
อ่า ใช่เอาละทีเนี้ยมันมีมีเกร็ดมากมายเจมส์ในเรื่องของอ่า
อ่า ครับ
head to head อ่ะ head to head มีมีไหมช่วงหลัง
อืม ครับ head to head
ซีซั่นเนี้ยเจอกันนัดแรกเนี่ย
ก็หนึ่งหนึ่งนะฮะ
เทรนต์อาร์โนลด์ไปยิง
อืม
ตีเสมอเอาจริงๆเกมนั้นเป็นรองมากเลยนะเจมส์
ครับผมใช่
เป็นรองมากแล้วตอนที่โดน หนึ่งศูนย์ ไปแล้วนึกว่านึกว่าจะไหล
อืมใช่
แต่ลิเวอร์พูลก็ขืนไม่ได้แล้วก็เนี่ย
อืม เทรนต์ไปยิง
เออ แท็กติกเดียวกันครับก็คือยื้อไปเรื่อยๆยื้อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเราไปวัดเราได้ผลไงที่เทรนต์อาร์โนลด์ยิงนอกกรอบใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ยิง
ตีเสมอนาทีที่แปดสิบอืม
อ่า
อ่าครับ
แล้วก็เนี่ยเป็นเป็นแต้มสำคัญนะที่ลิเวอร์พูล
แล้วก็ เป็นแต้มสำคัญนะครับ
ได้หนึ่งแต้มกลับออกมานะครับ
อืม แล้วก็ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยซิตี้ยำลิเวอร์พูล สี่หนึ่ง ที่เอติฮัดนะ
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็เจอกันในคาราบาวคัพนะครับซิตี้ชนะลิเวอร์พูล สามสอง แล้วก็
ตอนนั้นเป็นเกมแรกหลังจากฟุตบอลโลกเลยเจมส์อ่า
อืม ใช่ใช่ครับ
แต่แต่เกมที่ Anfield ลิเวอร์พูลชนะ
หนึ่งศูนย์ จากโมซาร่านะครับผมอ่านี่ก็ประมาณนี้นะครับ
โมซาลาใช่ใช่ แล้วก็ซีซั่นที่ลิเวอร์พูลลุ้นสี่แชมป์เจมส์ใช่ไหมสองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบสองอ่ะ
กับ
ซีซั่นเล่นกันดูเดือดมาก
อ่าใช่
ใช่ไหม
ก็
เสมอกันหมดเลยอ่ะ
อืมสองสองทั้งสองเกม
สองสองที่ Anfield แล้วก็สองสองที่เอติฮัดแล้วก็ยังมีเจอกันใน
ครับ ใช่ครับ
เอฟ เอ คัพ
ลิเวอร์พูลชนะ สามสอง แต่ตอนนั้นเนี่ยซิตี้คือ
เขาพักตัว
ต้องบอกว่าพักเยอะพักเยอะ
เพราะว่าเขาบดกับมาดริดไงอย่างหนักเลย
บทกับอ่าใช่ใช่
ในในรอบ quarter ของของแชมเปี้ยนส์ลีก
อืม ใช่ครับ
ก็เลยเป็นลิเวอร์พูลชนะเนี่ยเจอกันช่วงหลังเนี่ยไม่ว่าสภาพหรือฟอร์มจะเป็นอย่างไรแต่ว่าคล็อปกับเป๊ปดวลกันแล้วมันมันมันแล้วก็มันออกได้ทุกหน้าเจมส์
บอลสนุกด้วยมันไม่ใช่แค่แค่ผลการแข่งขันที่มันกินกันยาก
อืม
บอลมันสนุกด้วยบางเกมดูแล้วแบบโอ้โหคุณภาพมันสูงมากนะครับซิตี้กับลิเวอร์พูลอืมครับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ คือเกมเนี้ยมันก็น่าจะวัดกันที่หนึ่งเรื่องของความพร้อม
อืมครับ
คุณภาพของนักเตะที่ลงไปเล่น
ใช่
ใช่ไหมเจมส์
อืม
แล้วก็ถ้าจะมีปัจจัยแฝงคือลิเวอร์พูลเนี่ยมีเสียงเชียร์
ใช่
ใน Anfield แล้วอย่างที่ทุกคนรู้นะครับเมื่อคล็อปเขาประกาศว่าเขาจะคุมทีมเป็นฤดูกาลสุดท้ายเนี่ยทุกเกมมันมันจึงมีแบบเสียงเชียร์ดังกระหึ่มตลอดนะเจมส์
อืม ใช่ครับใช่อืม
ทุกคนก็เข้าไปให้กำลังใจและนัดเนี้ยเหมือนลิเวอร์พูลเนี่ยมีสิบสองคนอ่ะสิบสองคนคือเสียงเชียร์ในสนามแต่ซิตี้ได้เรื่องของโอ้โห
อืม ใช่ครับ เรื่องของฟุตบอลนั่นแหละอะว่ากันง่ายๆนะวิธีการเกมนะครับมันสมองของเทรนเนอร์
เออเกมมันค่อนข้างจะหลากหลาย ใช่ใช่
แล้วก็เรื่องของทักษะความสามารถของนักฟุตบอล
ใช่ ทีนี้สองสองทีมก็ผ่านเกมกลางสัปดาห์มาทั้งคู่เจมส์ซิตี้เนี่ยเล่นกับ
อืม
เอฟ ซี โคเปนเฮเกน
ครับ
ใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ชนะ สามหนึ่ง
สบายๆนะเขาพักเดอบรอยฟิลโฟเดนใช่ไหมเจมส์
ไม่ยากอะไรมากอืม ครับ อืม ใช่
อ่าก็มีมีการสลับสับเปลี่ยนเอาผู้เล่นพวกสำรองลงมาเล่น
อืมอามาตูนูเนสอะไรลงมานะครับอืม
เออและข่าวดีคือตอนนี้ยอสโกกวาดิโอก็ก็กลับมาเล่นแล้ว
ครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
แต่อาจจะมีข่าวร้ายนิดนึงตรงมานุสนูเนสใช่ไหมนิ้วหัก
นิ้วหักครับนิ้วหัก นิ้วหัก น่ากลัวมาก
แต่นิ้วหักถ้าจะเล่นมันก็พอได้อยู่นะ แต่แต่ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร
อืม มันเจ็บอะนะอืม
เออ แล้วก็มีแจ็คกีริตอ่ะ
แจ็คกรีลิชใช่ครับ
อ่าที่ยังเจ็บคนขาหนีบที่เหลือเนี่ย
ครับ
พร้อมเลยเจมส์
ใช่ ครบนะ
ครบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป๊ปเขาจะจัดผู้เล่นชุดใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะถ้าเราอ้างอิงจากวันที่เขาเล่นกับแมนยูเนี่ย
เรียกว่าครบ อืม
ชุดนั้นก็น่าสนนะ ประตูเอเดซอนเจมส์
น่าจะเป็นชุดนั้นด้วยนะเนี่ย
หลังเนี่ยไควอลเกอร์ยืนแบ็คขวา
อืม
แบ็คซ้ายนี่ธนาเก้ฮะ
ครับ ใช่ครับ
คู่เซนเตอร์จอห์นสโตนกับรูเบนดิอาส
อืม ใช่
แล้วก็โรดรีคุมเกมตรงกลาง
อ่า ครับ
แล้วก็มีตัวรุกเนี่ยมีทั้งแบร์นาโดซินวา
แบร์นาโดซินวาเควิน เดอบรอย ฟิลโฟเดน
ฟิลโฟเดน
เจมี่ โดกู และเออร์ลิง ฮาลัน โดกูอาจจะเล่นไม่ออกนะครับ อืม ในเกมนั้น
ใช่
อืม
ถ้าดูกูเล่นไม่ออกเนี่ย มันก็มีทางเลือกเอา
ก็เดี๋ยวฮูเล่นอัลวาเรสลงมา
ลงมา
ใช่ นะครับ
<laughs> แล้วเอาโฟเดนไปเล่นด้านข้างเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่สลับตำแหน่งกันหน่อย
เออ แบร์โดซินวาอาจจะเล่นตรงกลาง
ครับ
หรือไปเล่นด้านข้าง
อืม อืม
มันได้หมด มีความหลากหลาย
ได้
หรือแม้กระทั่งเอาโควาชิช
ใช่ครับ
มาเล่น
อืม
ตรงกลาง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางแท็กติกเนี่ย ไม่น่ามีปัญหาหรอก ตัวหลักอยู่ครบไปเจมส์แล้วฟอร์มของฮาลันตอนนี้โหกลับมายิงต่อเนื่องเลย
อืม ครับ ร้อน ร้อนแรง ร้อนแรงสำหรับเออร์ลิง
ร้อนแรงครับ
ฮาลัน
ทีนี้ลิเวอร์พูลเราเนี่ยเจมส์
ครับ
ความพร้อมตัวเจ็บยังเหมือนเดิมนะอลิสซงเบเกอร์
อืม
เจ็บเอ็นหลังหัวเข่าเทรนาโนนี่เข่าเหมือนยังไม่พร้อมใช่เจมส์
ใช่ครับ ยังครับ ยัง
ยังนะ
อืม
ชอมาติฟเนี่ย ไม่พร้อมปิดเทอมยาวไปแล้วตีเอโก้กันดาร่าปิดเทอมยาว
อืม ครับ ใช่
บายเชติดยังไม่ไม่เร่งใช้งาน
อ่า ก็คงจะไม่ได้กลับมาง่ายๆอ่ะไบเชติด
เคอร์ติสโจนน่าจะรอหลังฟีฟ่าเดย์
อืม ใช่ครับ
ลั่นกาเฟนแบก
อืม
เจ็บไม่หนักแต่เกมนี้ก็ไม่พร้อม
อ่า ใช่ครับ
โชต้า
เจ็บเข่า
เจ็บเข่าเบนโดก
เบนโดกเจ็บเข่า
เจ็บเข่าแต่มันก็มีข่าวดี
อืม อ่า
ก็คือโมซาร่านะกลับมาแล้ว
กลับมาลงสนามได้แล้วนะครับ ในเกมกับสปาร์ตาปราก
อ่า เกมนี้น่าน่าคิดเหมือนกันว่าคล็อปจะใช้งานซาร่าแบบไหน
อืม ผมว่าใช้เป็นตัวจริงเลยครับ
ตัวจริงเลยเหรอ
คือเก็บบ่มมานานแล้ว <laughs> ถ้าไม่ใช้เกมนี้นี่
<laughs>
คือถ้ามัน สัก เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ผมว่าเขาก็ใช้แล้วนะ
อ่าอ่า
อืม ครับ
ถ้าเกิดเอาซาร่าเล่นเป็นตัวจริงนะเจมส์
ครับ
น้องนุ่นพี่อ่ะควรจะเป็นตัวจริงไหมฟอร์มแบบเนี้ย
น้องนุ่น โอ้โห ในเกมสปาร์ตาปรากนี่คมกริบเลยนะผมว่าก็มีโอกาสจะเป็นตัวจริงสูงนะ
อืม แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
ลุยดิอาส
เพราะฉะนั้นตัวรุกสามคนอาจจะเป็นตัวรุกที่หลายๆคนรอคอยนะ
ครับ อืม
ซาร่านูนเยส
อืม ลุยดิอาสอืม
แล้วก็ดิอาส โดยที่มีกักโป
เป็นตัวสอดแทรก
รวมไปถึงเอเลียตเป็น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 อะไรไป
อืม ครับอืม
เพราะว่าโชต้ายังยังหมดสิทธิ์เล่น
ใช่ครับอืม
ลงมาตรงกลาง
ครับ
ถ้าดูจากการใช้งานเอนโด
อืม อืม
ครอปใช้งานเต็มเกมเลยนะ
ครับ
ในเกมเจอกับสปาร์ตาปรากแต่
อืม
ด้วยสภาพ
อืม
ด้วยฟอร์มเนี่ยเอนโดนะน่าจะเล่นเป็นเบอร์หก
ต้องเอนโด แล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่
สองคนนี้เล่นแน่นะ
ใช่
อีกหนึ่งคน
อีกคนหนึ่ง
พี่ว่าเจมคิดเหมือนพี่เลย
อ่า
น่าจะน่าจะเป็นตัวจริงแล้วล่ะ
อ่า
นักเตะฮังการีอะโซโบสไลป่ะ
โซโบสไลเหรออืมก็มีความเป็นไปได้นะนะครับ
ใช่ไหม ถ้าเป็นสามคนเนี้ยโซโบสไลเอนโดแล้วก็แมคคาลิสเตอร์
อืม จริงๆ มองไปที่เอเลียตแต่เอเลียตเนี่ยเล่นเยอะมากอะ
อืมใช่ใช่
มองมองเขาตอนนี้เขา top form นะ
อืม
อืมถ้าจะพลิกมาเป็นเอเลียตก็ก็ยังไม่รู้สึกว่าอะไรเท่าไหร่
ก็ได้ แต่ถ้าเกิดสภาพของโซโบไซได้เนี่ย
อืม
มันก็สวยนะโซโบ
ใช่ อืม
เอนโดแล้วก็แมคคาลิสเตอร์ใช่ไหมเจม
ใช่ครับใช่
พอไปวัดกับกลางของเชลซีได้ทีนี้ข้างหลังเนี่ยที่ต้องลุ้นก็คือ
อืม ครับ
อีบูโกนาเต้ที่ถูกเปลี่ยนออกอ่ะ
อ่ายังไงเนี่ยนะครับอืมจังหวะ
อืม
จังหวะ speed แล้วก็หยุดนะครับ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนตัวออกเนี่ย มันก็ทำให้เด็กหงใจแป้วเหมือนกันว่าเฮ้ย
อืม
หรือว่าจะปึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าเล่นได้จบเลยนะถ้าเล่นในสภาพที่
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
อืม
โกนาเต้กับฟานไดค์คู่เซนเตอร์เลย
ฟันได้ ครับ อ่า
แล้วก็แบ็กสองฝั่งเนี่ย
อืม
ก็มีการวิเคราะห์กันมาตั้งแต่จบเกมอะว่าล็อบโบเล่นเต็มเกมไปแล้ว
อืม ครับ
อาจจะไม่ใช่เขาในการยืนแบ็กซ้ายอาจจะเป็นโจโกเมสเล่นตรงนั้น
อ่า ใช่ เพราะโจเนี่ยอ่าตัวจริงนะ ในเกมกับสปาร์ตาปรากแต่ว่าเปลี่ยนออก
ใช่ใช่ไหม
อืมอืม อืมแล้วคอนเนอร์แบรดลีย์สำรอง
โจโกเมสเล่นแบ็กขวาแบ็กซ้ายแล้วแบดลี่มาเล่นเป็นเป็นแบ็กขวา
อ่า ใช่
คือโอเคแบดลี่เนี่ยอาจจะยังเด็กแต่ดูจากการเล่นเล่นเหมือนผู้ใหญ่
อืม ใช่
แล้วเขามีความสดไง
อืม
พอที่จะบดกับตัวริมเส้นของของซิตี้ได้แต่ถ้าหลงเหลี่ยมก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าเอาพละกำลังความเร็วใจสู้เนี่ยเขาเขาไม่ยอมอยู่แล้วใช่ไหม
อืม ครับ อืมอืม อืม ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นโฟเดนหรือจะเป็นโดกู หรือจะเป็นฮูเลียนอัลวาเรสนะอืม
อ่า
หรือจะเป็นไบนาโดซินวา
ใครก็ได้มาเฮ้อะชั่วโมงนี้แบลลี่บอกมาเลย
เออ มาเลยครับมาเลยผมโอ้โหเพิ่งได้ความมั่นใจมาครับ
เออเออเออ เพิ่งยิงคมๆไปด้วย
จิ้มหัวเกือกเข้าสามเหลี่ยมเลย
<laughs> ส่วนประตูแน่นอน
ครับ
เคเลเฮอร์แต่ทีเนี้ย
โอเคเลย
ปัญหาก็คือสมมุตินะ
อืม
ว่าถ้าโกนาเต้ไม่ฟิตอ่ะ เจมคิดว่า ทางออกมันก็มีควอนซ่า
ครับ
เล่นกับฟานไดค์กับโจโกเมสมาเล่นเซนเตอร์
ผมว่าจะเลยคอนซาเพราะว่าโจโกเมสเนี่ย ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนาทีนี้นะ ผมว่าดูมีประโยชน์กว่านะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
ถ้าอีบูไม่ฟิตคือควอนซ่าละไม่ใช่ไม่ใช่โจโกเมส
น่าจะเป็นคอนซา น่าจะเป็นคอนซา
แต่โจโกเมสเนี่ยจำได้ไหมปีที่แล้วซีซั่นที่แล้วที่ชนะ
ครับอืม อืม
หนึ่งศูนย์ นะเป็นโจร่างทองนะยืนเซนเตอร์เนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ครับ อ่า ใช่
ตอนนั้นทุกคนมองว่าหูโจโกเมสไหวเหรอโจโกเหม่อโจอะไรก็แล้วแต่แต่เขาเล่นดีเกมนั้นนะ
อืม <laughs> ใช่
ในตำแหน่งเซนเตอร์ถ้าจำไม่ผิดแต่เกมเนี่ยเจมมองว่าถ้าอีบูไม่ฟิตก็ยังไม่ใช่โจโกเมสควอนซ่าเลยเหรอ
อืมอืม อืม เพราะว่าจะน่าจะเป็นเจเดคอนซาพี่หน้องมองไงฮะ
ห้าสิบห้าสิบนะแต่ถ้าดูจากการใช้งานของคล็อปช่วงหลังเนี่ยเล่นอยู่สามตำแหน่งเอง
อืม อืม
แบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็กลางรับอะ
อ่า ตัวเบอร์หกเบอร์หกแต่เบอร์หกตอนนี้ไม่จำเป็นไง
โกเมส อ่าเพราะเอนโดมาแล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นควอนซ่านะเจมสมมตินะควอนซ่าแล้วอีกแล้วอีกคนมันเป็นแบดลี่อ่ะมันเด็กสองคนอ่ะมันมันจะ
ครับ อืม
เสี่ยงไปไหม
แต่มีโจกับฟานไดค์ครับ อ่า
อื
ก็ยังมีลูกประสบการณ์มี
อืม เออ
มีตัวที่เป็นพี่ใหญ่ประคองอยู่อืมแล้วก็ผมว่าการทำงานในแผงกลางของลิเวอร์พูลมันน่าอุ่นใจนะ
อืมอืม
มันน่าจะช่วยสกรีนบอลได้
เอนโดเนี่ยสำคัญมากนะ
ค่อนข้างเยอะ ใช่สำคัญมากเล่น
ในการเบรกเกมลูกคู่แข่งแล้วก็แม็คคาลิสเตอร์เป็นตัวพลิกบอลใช่ไหม
เล่นดีมาก ใช่ ใช่ อืม
โซโบไซเป็นตัวเคลื่อนเกม
อืม
แล้วก็ถ้าถ้านะ
ครับ
ถ้าซาร่าฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์นูนเยสเล่นในฟอร์มเหมือนช่วงหลังนะได้ลุ้นได้วัดเลยเจมส์
อืม ใช่ อืมอืม
นะทีนี้เจมส์คิดว่าแท็กติกเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ครับ
เล่นใน Anfield เนี่ย เหมือนเดิมไหมเล่นใน Anfield คล็อปบอกอยู่เสมอเจอใครไม่รู้อะเราเป็นฝ่ายเดินเดินเดินเข้าใส่ไง
น่าจะเป็นแบบนั้นนะ
แต่ซิตี้เขาก็เป็นทีมที่อามา บัตแรกเขาก็ชอบเหมือนกัน
อืม คือผมว่าลิเวอร์พูลไม่ไม่ได้รับแน่นะครับก็คือเล่นเล่นตามสไตล์อะเล่นใน
อืม อืม
Anfield ด้วย
อืม
ขณะที่ซิตี้เนี่ย โดย pattern น่ะผมมองว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนหรอกแต่ให้จับตารายละเอียดเล็ก
อืม
ๆ น้อยๆ
อืม
แท็กติกบางอย่างที่เป๊ปคิดมาเพื่อใช้ในเกมนี้โดยเฉพาะ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ป่ะ
อาจจะได้เห็นอะไรแบบนี้นะครับ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะ
ซึ่งเป๊ป เป๊ปมักจะมีไอ้ลูกเล่นไอ้กลเม็ดเด็ดพรายแบบนี้เวลาที่เขาเห็นแบบ
อืม
ตรงนี้ลิเวอร์พูลเป็นจุดอ่อนเขาจะวางอะไรมา
อ่า อ่า
ซึ่งเขาจะทำอย่างเงี้ยในแมตช์สำคัญได้เห็นอยู่เรื่อยๆ ให้ลองจับตาดูว่ามันอาจจะมีแท็กติกบางอย่าง
อืม
หรือตัวผู้เล่นบางอย่างบางคนที่เข้ามา
อืม
เพื่อเพื่อเป็นแบบ เล่นในแท็กติกนี้โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นอยู่บ่อยๆอืม
อืม ถ้าลิเวอร์พูลจะชนะซิตี้เนี่ยหนึ่ง ต้องตัดฮาลันออกจากเกมมาให้ได้ซึ่งซีซั่นที่แล้วตอนที่เจอกันที่
อืม
Anfield เนี่ย
ครับ
หายไปเลยนะฮาลัน
ใช่
ไม่มีบทบาทเลยได้บอลน้อยมาก
อืม อืม
ต้องปิด เดอบรอย
ใช่
ไม่ให้โฟเดนแบโดเคลื่อนเกมได้ง่ายๆนะปิดเนี่ย
อืม ครับ ปิดเควินเดอบรอยเนี่ย
แล้วก็ไม่ให้โรดี้เนี่ย
ง่าย อืม
เขามีมีส่วนเชื่อมเกมอะไรเออ
ได้ได้ ใช่ไม่ให้โรดี้ได้เชื่อมเกมได้ง่ายๆอืม
ง่ายๆนะคือคือ ไม่น่ายากนะเจมส์
ก็แค่นั้นเองครับ วิธีวิธีการพูดอ่ะ
<laughs> แค่นั้นเองนะ
โคตรง่ายเลยครับ
ง่ายนะอันเนี้ยคุณก็ปิดแค่เนี้ยเอาบางคนบอกคุณก็เอาคนไปไหนไปด้วยอย่างเงี้ย
ใช่อืม อ่า
ตามไปเลยโรดี้เดอร์บอยห้าคนแบบเล่น man marking ไปเลย
ไอไปไหนไปด้วยเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยครับ ถ้าทักษะความสามารถมันไม่ถึงเนี่ย มันโดนเขาหลอกเละหมดนะครับ อืม
อันนี้อันนี้ก็พูดง่ายๆนะแต่ว่าก็ก็ต้องดูวิธีการ
ใช่มันยากครับ มันยากยาก
ทีนี้ประเด็นสำคัญสุดท้ายที่จะถามเจมส์คือปกติเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหกเจ็ดปีเนี่ย
อ่า อืม
เวลาซิตี้เจอลิเวอร์พูลเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสกันเฉพาะเฉพาะทีมตัวเองแล้วผลการแข่งขันเนี่ยเสมอมันไม่เสียหายแต่นาทีเนี้ย
อืม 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 มันมีอาร์เซนอลเข้ามาใช่ไหม
มีอาร์เซนอลเป็นตัวแปรเพราะฉะนั้นมันมันจะบีบ
ใช่ไหมอืม
วิธีคิดวิธีเล่นของสองทีมไม่เจมส์เพราะผลเสมออย่างที่บอกอ่ะมันอาจจะเข้าทางอาร์เซนอลไง
อืม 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 อืม
แต่ถ้าใครหวังจะเป็นแชมป์เนี่ยเกมนี้ถ้าชนะมันมันเหมือนอยู่ในกำมือเลยเจมส์ถูกป่ะเออ
ครับ ใช่ คือตอนนี้ต้องดูดูแต้มก่อน
อ่า
ลิเวอร์พูลอ่า เรายังไม่ทราบผลอาร์เซนอลนะลิเวอร์พูลนำอาร์เซนอลสองแต้มนำคือไปนำเป็นจ่าฝูงเนี่ย
อืม อ่ะถ้าอาร์เซนอลเขาชนะเขาขึ้นไปอยู่เป็นจ่าฝูงแล้วเนี่ย อาจจะต้องเล่นเสมอมันเสียหายไหม
ผมผมมองว่าไม่เสียหายมากนะ
อ่าอ่า
ไม่เสียหายมากคืออันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ มองว่าอาร์เซนอลไม่ดีไม่อะไรนะแต่ถ้าในมุมของลิเวอร์พูลอ่ะใครคือคู่แข่งเบอร์หนึ่งอ่ะ
อืม มันคือแมนซิตี้
มันคือแมนซิตี้
อ่าถ้าเกิดเบรกไปได้ไม่ให้ซิตี้ชนะเนี่ยลิเวอร์พูลก็นำซิตี้หนึ่งคะแนน
ใช่ แล้วก็ผมเชื่อว่ากับอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะมีช่วงที่เขาอาจจะพลาดเพราะว่าช่วงนี้มัน
อืม
peak มากอ่ะ
อ่ามัน
มัน peak มาก
มันอาจจะต้องมีที่แบบช่วงที่
เดี๋ยวมันจะมีช่วงผมคิดว่านะ
อ่า แล้วมันยังมีเกมสำคัญไงอาร์เซนอลไปเยือนซิตี้วันที่สามสิบเอ็ด
อืม อืมอืมอืม
มีนาปลายเดือนนี้ใช่ป่ะอาจจะอาจจะเป็นเกมที่
ใช่ใช่ อืม
ชี้ชัดอีกเกมหนึ่งเพราะฉะนั้นเกมกำลังจะมองว่า สำหรับลิเวอร์พูลเสมอไม่เสียหาย
ไม่ถึงจะเสียหายมาก
ทีนี้ถามในมุมซิตี้ปกติเนี่ยมันมีบางเกมบางซีซั่นที่เป๊ปเนี่ยเลือกที่จะเล่นแบบ
อืม ครับ
safe เลยคือเขามองว่าเกมเนี้ยทีมมันยังแกร่งไม่พอที่จะชนะลิเวอร์พูลไม่แลกด้วยเล่นเล่นเอาเสมอ
อืม อืม ครับ อืม
แต่มาถึงตรงเนี้ยอย่างที่บอกมันมีอาร์เซนอลเป็นตัวแปรสำคัญและถ้าเสมอเนี่ย
ครับ อืม
ซิตี้อาจจะหล่นมาอยู่ที่สามเลยนะ
อืม
เออทีเนี้ยมันจะบีบให้ซิตี้ต้องเล่นแบบ เสี่ยงไหมเพราะเกมเนี้ยถ้าเขาจะเป็นแชมป์เขาควรจะต้องชนะเจมส์
คือผมว่าแพ้ลิเวอร์พูลเสียหายกว่า
เสมอก็ยังไม่เสียหาย
ไม่เสียหายเหมือนกัน
อ่า
คือเขามีเกมกับอาร์เซนอลในมือแล้วผมเชื่อว่าเป๊ปมั่นใจนะ
อืม อ่ะแต่พี่พี่มองอย่างนี้นะถ้าเขาเสมอเนี่ยถูกไหมเขาเอาเขามีโอกาสไปตัดแต้มอาร์เซนอลแต่อย่าลืมว่าถ้าเขาเสมอเนี่ย
อืม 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 ครับ
เขาจะเสียเปรียบลิเวอร์พูลทันทีนะเพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยซิตี้หมดสิทธิ์ตัดแต้มลิเวอร์พูลแล้วนะ
อืม ใช่ใช่
อันนี้ตรงนี้มันน่าคิดนะเกมเนี้ยอยากให้ทุกคนจับตาดูว่า
อืม
วิธีคิด
มันก็เป็นใช่ใช่
ของของกุนซือสองฝั่งเนี่ยแล้วมันจะบีบใครมากกว่ากันเกม
อืม เออแต่ก็ถ้าถ้าว่าตามศักยภาพนะ
อืม
คือหมดเกมนี้มันมันก็เหลืออีกสิบเกมถูกไหมครับ
ใช่
ซิตี้อ่ะผมผมเขาว่าเขาชนะสิบนัดรวดได้
<laughs> จริงเหรอ
ครับเขาชนะสิบนัดรวดได้เขาจะสามสิบแต้มอ่ะ
อ่ะ แล้วก็ไปซื้อเอาถ้าเกิดว่าให้ลิเวอร์พูลไม่ชนะสักหนึ่งเกมแล้วเขาก็จะเป็นแชมป์อย่างนี้
แล้ว อ่า แล้วอาร์เซนอลเนี่ยเจอกันกับซิตี้ด้วย
อ่าอ่า
แล้วถามว่าอาร์เซนอลสิบนัดจะชนะรวดได้ไหม
อ่า
อันเนี้ยยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่
ครับอ่ะอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจจากเกมเกมคืนนี้นะแต่มันจะเป็นเกมที่บีบหัวใจแน่นอนนะสำหรับแฟนทั้งสองฝั่ง
อ่า ใช่ ใช่ คือถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมอะถ้าพูดกันอย่างเป็นกลางนะครับ
อืม
สิบนัดที่เหลือเนี่ย ลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลเนี่ย ถ้าให้ถามว่าใครจะชนะสิบนัดรวดได้เนี่ย
ซิตี้
ผมให้ซิตี้ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลผมไม่มั่นใจว่าชนะสิบนัดรวด
แต่ศักยภาพทำได้นะ
ถ้าทำได้แต่แต่ว่าความมั่นใจในในเวลามองมองภาพอะเราเห็นซิตี้ชัดเจนกว่า
ทำได้ อืม โอเค อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามุมเนี้ยซิตี้ก็อาจจะมองว่าเสมอก็ไม่ได้เสียหาย
อืม
ลิเวอร์พูลเสมอก็ยังไม่ได้เสียหายเกมเราจะบอกว่าเกมนี้มันจะสมันเกอร์เหรอหรืออะไร
ไม่ไม่ไม่ถึงกับเสียหาย ก็อาจจะอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันอาจจะเป็นไปได้ด้วยด้วยศักยภาพที่มันใกล้เคียงกันด้วยครับ
อ่า อันนี้จริงๆถ้าเสมอจริงๆอ่ะ
อืม
ความรู้สึกเจมโอเคไหมล่ะถ้าเกมนี้เสมอ
ผมโอเค ผมผม
เสมอแต่เสียตำแหน่งจ่าฝูงนะโอเคป่ะ
ผมผมขอไม่แพ้ซิตี้อ่ะ
โอเค
ไม่ใช่ว่าเป็นศักดิ์ศรีนะ
อ่า
มันด้วยกลยุทธ์ด้วยการคำนวณแต้มอ่ะ ขอไม่แพ้
ถ้าขอถ้าขอได้อะขอ
คือถ้าขอได้คืออยากชนะอยู่แล้ว
อ่า
คือชนะมันได้เปรียบทุกอย่างแต่ถ้ามันเอาเอาเขาไม่ลงอ่ะอย่าไปเสี่ยง
โอเค จ้าของ่ายๆคือขอไม่แพ้
ใช่ไหมครับ ขอไม่แพ้ถ้าชนะไม่ได้ก็อย่าแพ้
โอเค อ่าอ่า
อืมแล้วพี่หน่องมองไงครับลิเวอร์พูลควรเล่นแบบไหนเล่น
อ่ะมี พี่ โอ้โหมันก็เนี่ยพี่ก็ชวนเจมส์คิดแบบว่ามันจะเล่นแบบไหนมันอยู่แต่พี่ว่าจริงๆอ่ะมันบีบซิตี้มากกว่าตรงที่แต้มอ่ะซิตี้ตามหลังลิเวอร์พูลแล้วมันมีอาร์เซนอลเป็นตัวแปร
อืม ใช่ไหม อืม ใช่
เขาอาจจะต้องเล่นแลกแต่ว่าในในการแลกมันก็เสี่ยง
อืม
เสี่ยงเหมือนกันนะมาแลกกับลิเวอร์พูลใน Anfield เนี่ย
ใช่อืม
อ่าแต่ถ้าเขาเล่นไม่แลกนะ
อืม
ถ้าลิเวอร์พูลก็พอใจกับการไม่แพ้เป็นหลักแล้วก็เดี๋ยวไปวัดกันกับเกมที่เหลือเนี่ยซึ่งซึ่งอย่างน้อยกลุ่มความได้เปรียบเหนือเหนือเหนือซิตี้เนี่ยมันก็อาจจะออกแบบเสมอก็ได้
อืม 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 ใช่
อืมทีนี้มันอยู่ที่วิธีคิดเพราะว่า บางคนมองว่า เล่นให้ชนะไปเลยมันจะได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่อย่าลืมว่าถ้าคุณแพ้ขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม ใช่
เอ่อ
มันมีความเสี่ยงนะครับคือ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้ามันมันไม่แพ้คือเสมอเนี่ยมันก็
อืม
อ่าเดี๋ยวไปดูอาร์เซนอลคุณจะแรงแค่ไหนแล้วก็ไป
อืมอืม
อ่าไปลุ้นซิตี้อาร์เซนอล
ครับ
ในเกมที่ เอทิฮัดสเตเดียมคือในมุมลิเวอร์พูลมันยังมีเหลี่ยม
มีเหลี่ยมให้
มีเหลี่ยมที่มันจะมีโอกาส กลับมาแซงได้
ถูกต้อง
ถ้าเกมนี้เสมอแล้วก็ชนะทุกเกมที่เหลือเพราะฉะนั้นพี่ว่าสุดท้ายลิเวอร์พูลก็น่าจะเล่นแบบ
อืม
safe ไว้ก่อนด้วยแต่ก็เล่นเพื่อเพื่อจะเอาชนะแหละ
มันอาจจะเปิดกันแลกกันอะ
อืม
แลกกันสักช่วงหนึ่งอะครับ
อืม
ผมว่าอาจจะแบ่งเป็น quarter แล้วถ้ากับมันยังเอากันไม่ลงเนี่ย
อืม
สิบห้านาทีสิบนาทีสุดท้าย
อืม อืม
ก็อาจจะเน้นเรื่องของความแน่นอนมากขึ้น
อืม
ก็ไม่มีใครอยากพลาดละ
เอาละ
อ่า
อ่ะประมาณนี้นะมีสัญญาณมือแล้วมีตัวลงตัวเลขแบบ
ครับ
<laughs> คืออะไรอย่างนี้คืออะไร
หนึ่งหนึ่ง ผมน่าคิดว่าน่าจะออกหนึ่งหนึ่งพี่หน่องมองไงฮะ
<laughs> โอเคอ่ะ
สัญญาณมือไหมมีไหม
นี่
โอ้โหสองหนึ่งเลยนะ
เอ่อฝั่งไหนไม่บอกนะ
อ่า
<laughs> อ่ะ
ทำ
ก็ติดตามกันคืนนี้สี่ทุ่ม
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่
สี่สิบห้านาที
ครับ
นะครับอ่ะแล้วก่อนจากกันก็ฝากไว้ด้วยกับแมกกาซีนรายเดือน
ครับ อ่า หงแดงครับ ยูมีนมอครับอ่า
อ่า
ออกทุกเดือนนะครับ เล่มละหกสิบ
อ่า
บาท นอกจากนี้ก็ยังมีของซิตี้
อ่า
ของอาร์เซนอล ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ
แฟนลิเวอร์พูลก็อ่าน ของผีแดงก็ได้นะอ่านอาร์เซนอลก็ได้อ่าน
อ่าครับ ดูว่าเขาจะเปลี่ยนกุนซือเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแนวโน้มนะครับอี
ซิตี้ก็ได้ จริงเหรอ
ที เอช เขาจะยังไง ใช่ไหมครับ
อ่า อีเทนี่เป็นบริษัทหนังใช่ไหม
อ่า เอริกเทนฮาก <laughs> นะครับ
<laughs>
เขาจะอยู่ไหม
โอเค
อะไรเงี้ยอาจจะได้ข้อมูล
อ่ะฝากไว้ด้วยสั่งซื้อได้ที่ Siamsport
Siamsport ช็อปนะครับ
ช็อป add ไลน์เข้ามา
อ่า แล้วก็มีอารินออนไลน์ด้วยนะครับ
อ่าแล้วก็ส่วนอ่ารายรายวันตอนนี้ก็มีแล้วนะมีสยามอาซาซ็อกเกอร์รายวัน
ครับอืม คอนซูเมอร์รายวันนะครับมีตลาดลูกหนัง
อ่า จริงๆเรามีรายสัปดาห์ด้วยนะ
สปอร์ตพูล ครับ อืมใช่ใช่
รายสัปดาห์มีตลกหนังสปอร์ตพูลกีฬาสยาม
ก็เรียกว่ามา มากันค่อนข้างจะครบแล้วล่ะครับอืมครับ
อ่าเจอกันที่แผงหนังสือได้นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับรายการดีๆ
อืม ครับ
ทางช่องนี้สยามกีฬาเดลี่นะครับรายการที่ครบเครื่องเรื่องกีฬาจริงๆนะครับสรุปครบทุกประเด็นเลยเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงตรง
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ชั่วโมงนิดๆประมาณชั่วโมงสิบห้านาทีเต็มอิ่มแน่นอนนะครับอ่า
ใช่ใช่ครับผมอืม แล้วก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับแพ็กเกจชมสดฟุตบอลเจลีกนะครับ ที่ เอ เอส Play ช่อง Siamsport นะครับ แพ็กเกจมี สอง ราคานะครับ ทั้งฤดูกาล ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รับชมจุใจ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แมตช์กดดอกจันหกเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ด sharp และกดโทรออกนะครับ แล้วก็รายเดือน หกสิบเก้า บาทนะครับ กดดอกจันหกเจ็ดเจ็ดกดแปดนะครับ sharp และโทรออกนะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของไฮไลท์ rerun ต่างๆนะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับ ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอส ดอท ที เอช สแลช เจ ลีก นะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่มีเบอร์ เอ เอส ก็สามารถซื้อซิมนะครับ ระบบเติมเงินเพื่อสมัครได้นะครับ ก็ลีกคุณภาพแบบนี้ไม่อยากให้พลาดครับ
ใช่ครับเอาละครับ นี่คือทั้งหมดของ SUZUKI THE KOP END วันนี้ก่อนจากการต้องขอขอบคุณนะครับ
อืม
SUZUKI Platinum Deal SUZUKI Super Platinum Deal ขั้นกว่าของความคุ้มค่ากับส่วนลดรวมสูงสุด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท SUZUKI เอ็กซ์ แอล เซเว่น เหลือราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน บาท และ Suzuki Ciaz เหลือราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท พร้อมขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วัน รับดีลคุ้มสุดๆ ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง เจ็ด เมษายนเท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ขอขอบคุณนะครับ ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงตลอดเวลาเพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆ และวิธีป้องกันตัวเอง เช่นกู้เงินจากนายหน้าเถื่อน ไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้ คลิกลิงก์แปลก เสียเงินหมดบัญชี ขายบัญชีม้า มีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รัก แล้วลวงเงินสินค้าถูกเวอร์เกินจริง ไม่ได้ของแถมเสียเงิน ทาง KBank นะครับได้รวบรวมไว้ด้วยสารานุโกง อัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียด หรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพได้ที่ ไลน์ Official KBank Live หรือโทรศัพท์ไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด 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 แปด
ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์อัลฟาโบลันติสครับ โดดเด่นทุกความเป็นคุณครับ
Horizon สามร้อย รถจักรยานยนต์พรีเมียม automatic รุ่นแรกที่สุดของสมรรถนะและดีไซน์ที่ลงตัว ในแบบ Urban Premium Scooter จาก Alpha Volantis Alpha V Special Offer พบกับข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปี เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis ทุกรุ่นวันนี้ รับทันที voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon สามร้อย ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพัน บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท ฟรีประกันภัยรถหาย หนึ่ง ปี ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เงื่อนไขเป็นไปตามสถาบันการเงินที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์นะครับ alpha volantis dot com ทาง YouTube youtube dot com at alpha volantis หรือโทรศัพท์ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า หรือ Facebook Alpha Volantis เอาละครับวันนี้เวลาของเราสองคนหมดแล้ว เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ